คุณผู้ชมวันนี้เจอกันประมาณหกโมงเช้ากว่าๆครับผม วันนี้พามายามกับเหล็กครับผม ใส่กับวงเดินไว้สิบห้าหลังกับฟ้าผ้าสิบเก้าหลังครับผม เพิ่งที่หมานมาครับคนนะครับ ใส่ไป ใส่ไปพูดแล้วครับผมโอ้ครับ ทางหนูพอมีครับมือนี่ แต่ว่า นี่ความหมายเขา โอ้ ไม่โดนครับผมสองหลังนี่ โอ้ผมครับเดี๋ยวไปบ่โดนครับเดี๋ยวกลับมาเก็บครับ เดี๋ยวกลับมาเก็บ หน้าทงนี่เพิ่นก็ว่าที่เกี่ยวเข่ามื้อนี้แหละครับเจ้าของนาเพิ่นบอก โอ้ เดี๋ยวนี้มาซ้ำอยู่ครับผม คุณครับอีกหลังนึงมาโดนครับแต่กลับมาเก็บครับผม หลังนึง นี่ครับใส่ไปขั้นนี้แหละครับผม ขั้นหน้าขั้นนี้แหละครับ ไม้เขาก็ได้ โอ้ไม่โดนครับผม นี่ไม้หนึ่งครับผม อู้ท่านผู้ชมครับ คุณครับไม่เคยเห็นน็อตยังเล็งอยู่ นี่ครับผม ยังไงนะครับ โอ้โห ยังไงครับตัวนี้ไง นี่นะครับผม โอ้ ยังไงครับ อีกหลังนึงอยู่นี่ครับ นี่ครับขุยครับผม ขุยเยอะๆแล้วครับคุณ โอ้บโดนครับหลังนี้ครับ นี่ครับผม โอ้ขุยยังไงแล้วครับ ครับสองขุยเลย โอ้ ไปครับไปต่อครับผม โอ้ แมงแมงไงท้องปลาลานเลย ดูไม้นี่ นี่ครับ หลังนี้ก็ไม่โดนครับผม นี่ครับ เก็บไปพร้อมแล้วครับ อีกหลังนึงใส่ในร่องคนขุดน้ำเลยครับ นี่ครับ โอ้ทางผมครับทาง เริ่มลงน้ำอาลาดเลยครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ไปต่อครับผม กับวงเดือนเก็บครบแล้วครับผม สิบห้าหลังครบครับผมได้มาหนึ่งตัว ตัวกับฟ้าผ่าครับผม นี่ครับหมายเขา โอ้ไม่โดนครับไม่โดน นะครับ กับฟ้าผ่าเขาใช้ไปขั้นนี้แหละครับผม ยังไปตามขั้นนี้แหละ นี่อีกหลังหนึ่งครับไม่โดนครับผม ขออนุญาตเก็บครับ สูงว่าคณะก็สูง นี่ครับโอ้นี่ครับโดนโดนโดน โดนครับผม โอ้นี่นะครับ เน็ตเน็ตติดขาโค้งเลยครับผม นี่ครับผม โอ้มันนะครับครับผมเรียน กับฟ้าผ่าครับผม สามหลังได้หนึ่งตัวแล้วครับ ไปต่อครับผม ใส่แถวนี้หกเจ็ดหลังนี่แหละครับ มาอีกบ่ หลังนี้ไม่ถูกครับไม่โดน โอ้ลั่นอยู่ครับโอ้ไม่ถือว่ะ ปกติลั่นต้องถือนะ ครับหลังนึง ใส่ไปทางขามคันน้าเลยครับ โอ้ไม่โดนครับผม ครับ ยำกับฟ้าผ่ามาแล้วครับนี่ หาหลังครับผมได้มาตัวหนึ่ง โอ้สวยๆนะหนูพกเล็กครับผม ครับหลังสุดท้ายไม้นี่ครับผม มันที่โดนบ่ ใส่ไปทางขามนี่ครับ โอ้โดนครับผมโดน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  นี่ครับ น้ำคือลืออยู่นี่ครับ โอ้ นี่ครับผม โอ้ได้มาแล้ว ทางกลับฟ้าผ่ากลับนี่ได้มาแล้วครับสามตัว นี่ครับโอ้ ครับผม มาถึงอีกหมายแล้วครับ ยอมสามหลังฟังทั้งพูนครับ ก็ถือครับ ก็ฟังนี่นะครับ นี่ ครับ นี่ครับ จืออยู่ หมดเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับนี่ไม้นี่ นี่ครับโอเคครับผม โอ้ย ให้หมามากวนครับให้หมามาขุดก่อน น่าจะโดนอยู่นะ นี่ครับมาโอ้เสียงห้องครับผม เดี๋ยวครับ เสียงห้องเสียงห้องโอ้โห เดี๋ยวครับผมอนุญาตลงก่อน ผมว่ามันใช่กับ ฟ้าผ่านะ โอ้ครับเจอแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม โดนขับเหล็กแต่ว่าตายครับผมถือใจบุ เก็บมาแล้วครับผมโอ้ โดนหางครับผม นี่ครับ โดนหางครับโอ้ยังไงนะครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม จะบอกมันละมุนเอเล่เลยครับผม <laughs> สู้กันโดนเตือบ ไปต่อครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ใช้ปากขุยแล้วครับนี่ โอ้โหกุ้งอยู่นี่มาโดนครับผม ไปออกไปโดนต้องแถวคุณ อืม ต่อครับผม โอ้หอยหมามา ยำมุนเอเล่แล้วครับผม หอยหมามา มุนครับผม เอาใส่ไว้ตรงไหนครับเนาะ เดี๋ยวโอ้มาโดนครับผมเก็บครับ โอ้หอยหมากลัวกวนหลายจ้ะ ตรงนี้ก็ใช้ปากคุยแล้วครับ หน้าออกครับสงสัยตื่นหมาขึ้นพุ่นนะครับ เอาเก็บครับผมไม่โดน ขนาดนี้แหละครับวันนี้ เป็นหมาเนาะ หลังสุดท้ายนี่ ผมก็เอาน้ำออกเลยครับ โอ้มาโดนครับเอา ลั่นครับแต่ว่าโดนครับผม ก็เป็นเอียงสิ โอ้ ไม่โดนครับผม เอาเก็บครบแล้วครับผมกับฟ้าผ่า สิบเก้าหลังครับผม กับฟ้าผ่าสิบเก้าหลัง ทำงานสามหลังครับ กับวงเดือนสิบห้าหลังทำงานหนึ่งหลัง โอ้เป็นคนที่น่าพอใจอยู่ครับผม เอาแค่นี้ครับสรุปผลอยู่บ้านครับผม ครับผม สรุปมาถึงบ้านเรียบร้อยครับผม สรุปผลงาน กับฟ้าผ่าจิ๋วสิบเก้าหลัง กับเหล็ก สิบห้าหลังครับ นี่ครับผม ครับ ได้มาสี่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ครับผม แค่นี้ครับฝากช่องใหม่ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ลือชัยนากอก channel ครับผม โอ้ตัวนี้เป็นโลกเนาะเดี๋ยวสร้างในเบื้องครับเสด็จครับ โอ้เจ็ดขีดครับผม หกเจ็ดขีดเลยครับ โอ้ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ